มันก็ <coughs> เอาล่ะทุกคนยินดีต้อนรับสู่ช่องแซมมี่ Samcdma ช่องที่ฟังดูเหมือนเกี่ยวกับหนังแต่ไม่เกี่ยวกับหนังนะ ซึ่งวันนี้เราก็กลับมาอยู่ในเกม Minecraft part ที่ 5 แล้วนั่นนะ หลังจาก part ที่แล้วก่อนปิดคลิปไปผมก็มาตรงนี้แหละ แล้วก็มีไอตัวหมาในนั่นมันลงมาจากรูตรงเนี้ย ทุกคนเนี่ย ถ้าใครได้ดูคลิปผมนะเนี่ยมันลงมาจากรูนี้แต่หลังจากที่ผมไปท้ามันว่าลงมาไม่ได้หรอกนี่ไง ก่อนปิดคลิปมึงโดนไปเลย <laughs> ซึ่งวันนี้เราก็น่าจะ สิ่งที่เราจะทำวันนี้ก็น่าจะ craft ปืนให้ได้สักกระบอกหนึ่งนะทุกคน แล้วก็อาจจะมีสำรวจข้างบนนี้บ้าง หลังจากคลิปที่แล้วเราไปสำรวจตรงนู้นแล้วมันมี Siren Head ที่เราอยากจะเจอมานานแล้วนะ ป่ะวันนี้เราก็หาทำอะไรสัพเพเหระไปเรื่อยเลยแล้วกัน สิ่งแรกที่เราควรทำปะเตรียมของเพื่อออกสำรวจกันดีกว่าพวกมึง พวกมึงไม่ได้มีกูคนเดียว <laughs> ป่ะผมมีแค่คนดูที่ให้กำลังใจ เราจะอาวุธอะไรดีโอ้โหบูมแมลงกูหายหมดเลย เราเอาบูมแมลงมาไปแล้วกัน แล้วก็เอา pickaxe ไปสักหน่อยเผื่อได้ขุดอะไร ไม้เราขาดไหมโอเคไม้เราไม่ค่อย ไม่ขาดเลยแต่เผื่อเอาบล็อกไปหน่อยแล้วกันนะทุกคน ไป ส่วนทางลงคลาสสิกเรา ทุกคนว่าเราควรไปขุดหาถ้ำหรืออะไรไหม งั้นเราจะลงทางหลักที่เรามักจะชอบลง เช็คก่อนมีไหม ไม่รู้เป็นที่อะไรชอบโผล่มานะเราต้องเช็คให้ดีนะทุกคน เนี่ยแค่นี้กูไม่กลัวหรอกเว้ย ทางดีๆไม่ต้องสงสัยว่าทำไมทางดีๆผมไม่ลงนะทุกคน ทางดีๆมันไม่ค่อยดีเท่าไหร่โอเคลงน้ำ ไป เราวันนี้เราจะขึ้นไปสำรวจข้างบนแล้วกัน เราจะลองสำรวจนะทุกคนหลังจากสำรวจอะไรข้างบนนี้แบบ พอประมาณแล้วเราค่อยไปขุดหาเลยพูดถึงเราก็เจอเลยโชคดีมากเลย โอ้ยไม่ได้เอาที่ขุดดินมา เสียดายจัง ไม่เป็นไร แล้วก็ ดูเหมือนว่าจะพอดีเลยว่ะทุกคน เราได้เหล็กละ โอ้เหล็ก5ก้อน ถือว่าโอเค เหล็กที่เราต้องการใช้มีประมาณ16ก้อนนะทุกคนเพื่อค้าปืนให้ได้สักกระบอกหนึ่ง เพราะงั้นวันนี้เราจะสำรวจข้างบนนี้ หลังจากสัญญากับทุกคนไว้ตั้งนานแล้วไม่ได้ทำตามสักที หวังว่าจะไม่เจออะไรนะขอละอย่าเจอเลยกูกลัวละ <laughs> โอ้โหกูได้ละ แหล่งทำมาหากิน อือหือ เสียงนี้ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ หวาดระแวง คิดมากไปหรือเปล่าหมอ <laughs> โอ้โหเพลงนี้เกลียดจังเลย มึงอยู่ไหน เฮ้ยเราได้เหล็ก16เหล็กเราเยอะอยู่ ผมกูโดน jump scare จากไอตัวนั้นน่ะ The Boy One ปะอ่านสรุปมันอ่านนี้ใช่ไหมผมยังไม่ได้ไปหาข้อมูลเลยขออภัยด้วยทุกคน โอ้กลัวอย่างเดียวกลัวมันวิ่งมาจากข้างบนจริงเนี่ย โอ้เหล็กเยอะเนี่ย เฮ้ยในที่สุดเราก็เป็นสุลต่านเหล็กแล้วทุกคนในที่สุด หลังจากเกือบ5 part <laughs> ยังไม่ได้หาอะไรเลย ครั้งนี้ละเราจะได้แล้วทุกคน ขอเพียงอย่างเดียวอย่ามีเหตุผลที่ทำให้ผมต้องตายเถอะ โอเคตรงนั้นมีลาวาเราสามารถเอามาทำเป็น obsidian ได้ โอ้ลุงงี้น่าจะรีบขึ้นมาดีกว่าเหล็กเยอะมากเลย ทำไมเซนรู้สึกว่าเหมือนจะเจออะไรเลย ขอละกูขอขุดเหล็กล็อตนี้หมดก่อน เซนจากประสบการณ์การเล่นมานานเหมือนจะเจออะไรจริงนะทุกคนหรือผมแค่วิตกจริตไปเอง สถานการณ์ที่สงบเขาว่ามันจะไม่ค่อยสงบสักเท่าไหร่เลย อ่ะรีบเอาเหล็กล็อตนี้แล้วรีบกลับบ้านแล้วไปค้าปืนของเรากันดีกว่า
I know
ไอ้เหี้ยนี่ละ
me. It was all your fault.
กลัวอย่างเนี้ยกลัวโดดมาจากข้างบน โอ้เชี่ยเด็กหล่นไม่เป็นไร โอ้เยอะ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  ได้อยู่ได้อยู่ แม่งความโลกมันบังตาว่ะทุกคน ผมรู้สึกว่าเหมือนผมจะเจอขอลดเสียงนะทุกคน เล่นด้วยความขี้ขลาด เราเล่นเพื่อเอาชีวิตรอดด้วย การกลัวเป็นเรื่องปกติ เราแค่ทำเพื่อให้ตัวเองรอด โอ้กลับบ้านดัง สงบว่ะทุกคน นี่มันจะเป็นครั้งแรกที่ผมสงบเกินไปแบบเนี่ย พอสงบมันก็เรียกร้องอยากเจอแซม <laughs> เฮ้ยเอาว่ะทุกคนผมได้ปืนมาละเอาก๊อก17แล้วกัน มาแล้วทุกคนเราได้ปืนกระบอกแรกแล้ว แต่ไม่มีกระสุนว่ะ <laughs> แม่งทำเหี้ยอะไรได้เนี่ย ป่ะเราเอาไปเก็บไว้ข้างล่างก่อนแล้วกัน นี่ก้าวแรกนะครับทุกคนการสร้างปืนเหลือแต่สร้างกระสุนแต่กระสุนนี่เราต้องใช้ gunpowder เยอะระดับหนึ่งเลย บลูป่ะ BLOOD บลูบุ๊บบลูมูนเอาเป็นว่ามูนมูนนะ แต่เมื่อคืน monster แทบไม่มีเลยนะทุกคนผมแทบไม่เจออะไรเลย เจอแค่The Boy One อะไรนั่นอย่างเดียว และที่เหลือผมก็ไม่เจอละเพราะนั้นขอกินน้ำก่อนเช้าละเดี๋ยวเราจะไปสำรวจแล้วกัน หรือไปหา gunpowder ดิทุกคน gunpowder นี่มันหาได้จากไหนบ้างอะ หาได้จาก creeper รู้สึกว่าเมื่อคืนมันไม่โผล่มากลางวันมันจะโผล่มาหนักว่ะ เช็คให้ชัวร์ ว่าไม่มี โอ้โห หาลากมึงโผล่มาเลย ตกใจหมดเลยเฮีย หัวใจแทบวาย วายยูสุโพ ชัวร์กูปิดไว้ก่อน เราจะลงไปข้างล่างใช่ไหมทุกคน เดี๋ยวมึงมาอยู่ในนี้ได้ไง เหี้ย บูมแมลงผมทำอะไรมันไม่ได้จริงๆนะทุกคน คือมันไม่ถึงวะ เฮ้ยอ๋อมันที่เราไม่เห็นมันอ๋อเพราะว่ามันมาเข้ามาอยู่ในถ้ำนี่เอง ก็ว่าอยู่มึงหายไปไหนไอ้ห่า มึงมาอยู่นี่นี่เองไหน ไอ้นี่มันระยะโจมตีไกลหน่อยนะทุกคน แล้วผมไม่อยากให้ทุกคนเห็นหน่อยเพราะว่า ถ้าผมตายแล้วก็ผมต้องไปเกิดไกลแล้วผมเสียดายของกลัวของมันหล่น นี่เล็งเลย เคลี้ยงไม่โดนอ่ะ ทำไมกูต้องมาเจอมึงในนี้ด้วยกูกะว่าจะมาขุดถ้ำแสนสน ก็ไม่สนุกหรอกค่อนข้าง นั่นไงทุกคนในทุกคนมันเนี่ยมันจะเวลาโจมตีเรามันจะลากเราเข้าไปไอ้โง่โดนละ นี่ไงเจอบูมแมลงเจอกูกับตันบูมแมลง โอ้โหแปลว่าในถ้ำนี้มีตัวอันตรายแล้วนะทุกคน ว้าว้า ยาเฮ้ยเอ้ย ตกใจหมดเลย ขนลุกวาบเลยเมื่อกี้ คาดไปถึงมันมาแต่ใดวะโอเคมันสปอนได้นี่วะ ลืมไป เอ้ยลองไปสำรวจฝั่งนู้นหน่อยกะ ข้างบนเราก็ เอ๊ะโอเออีฮีโร่บาย ลงน้ำก่อนเลย เฮียนี่ก็มีดีแค่นี้ละมึงอะ กระจอกไอ้สัส ส่วนกูเองก็กระจอกไม่พอๆกับมึงอะ โอ้แถวนี้มีแต่เขาว่ะทุกคน ขุดของ พูดถึงเราน่าจะคาบเรือมาเนี่ย เดินทางทางน้ำ ลานหนึ่งก็ดำน้ำลึกเลย โอ้จะมืดอีกแล้วชิบหายชิบหายเราต้องรีบกลับบ้านทุกคน คืนนี้มันไม่ใช่บลูมูนด้วย อันตราย อู่มืดเร็วมากเลย รีบหน่อยรีบหน่อยรีบหน่อย ยิ่งถึงมืดบ้านค่ำเท่าไหร่ยิ่งอันตรายชิบหายแล้ว ดูดิเราจะถึงทันไหม เอาแล้วไงความกลัวได้คืบคลานมาละฟ้าเริ่มมืดแล้วเตรียมตัวเข้านอน <laughs> แม่งกูเข้านอนไม่ทันนะทุกคน เฮ้ยผมเห็นอะไรแวบๆโอ้รอดไปครึ่งหนึ่งละ ขึ้นถึงที่สูงเมื่อไหร่กูก็จะรอดแบบสมบูรณ์แบบ เฮ้อรอดแบบสมบูรณ์แบบแล้วทุกคน เมื่อกี้ผมเห็นอะไรแวบๆหรือผมคิดไปเองร้อนเหรอ วิตกจริตในเกมครับวิตกจริตในชีวิตจริงด้วย <laughs> ได้ยินเสียงเพลงนี้
Why did you leave me?
Why อะไร Why you school อ่ะ โอ้นี่ไงผมเจอแล้วผมเจอคุณละ คุณอยู่นี่นี่เอง เดินมามั่วๆดันฟลุกถูกเฉย เกิดผมสมมุติผมขุดนะ ทุกคนเอ้ยทุกคนว่าถึงไหม ถ้าผมเฟี้ยงไปนะ ทดสอบดิ โอ้ไม่ไกลว่ะ เปลี่ยนแป๊บ ขอเปลี่ยนแป๊บ ทองแดงน่าจะไกลขึ้นปะ หายไป โอ้ เสียงอะไรวะ ไม่ใช่มันพังบ้านกูเข้ามาแล้ว อันนี้สงสัยมากเลยทุกคนมันเป็นเสียงอะไรวะแบบเสียงเหมือนทำลายไม้อะทุกคน แต่ผมดันไม่เจอการทำลายตรงไหน แถมไม่รู้ทำไมม็อดนี้ผมนอนไม่ได้วะหรือว่าผมต้องลงอะไรปะ อันนี้ โคตรอยากรู้เลย อ๋อโอ้อยู่นี่นี่เองอ้าวหายไปแล้ว หายไปสมบูรณ์แบบละ เออ ว้า เหี้ยเข้ามาได้ไงวะ หรือว่าเป็นเพราะกูไปท้าทายมึงนะครับกูขอโทษ <laughs> ไม่ได้ตั้งใจกูต้องทำตามคอนเทนต์ โอ้ ดีนะตายในบ้าน เดี๋ยวตอนเช้าเราไปสำรวจทางเรือกันดีกว่าทุกคนเผื่อเราไปเจออะไรเส้นทางหรือหมู่บ้านใหม่นะหมู่บ้านนี้มันค่อนข้างมันก็อยู่ได้แหละแต่แค่มันไม่มีผู้คนแล้วอ่ะทุกคน เมื่อเราไม่มีสังคมหรืออะไรให้พูดคุยเราก็รู้สึกโดดเดี่ยวไงเพราะงั้นเราต้องไปหาที่ที่มีสังคมผู้คนอยู่เว้ย เพราะมนุษย์เราเป็นสัตว์สังคมนะ เพราะงั้นตัดไปตอนเช้าเราจะคาบเรือ โอ้โหพายเรือแล้วสะดวกขึ้นเยอะเลยทุกคน นี่ไง อ่ะเราได้เรือแล้วเราก็จะพายกัน ไอ้เหี้ยนี่ขวางทางปะ ไม่งี้ดีวะ ค่อนข้างบังคับยากหน่อยแต่ก็ สักแป๊บก็น่าจะชินแล้วทุกคน ครั้งก่อนชิปก่อนหน้านี้เราเคยเจอเป็ดหัวลำโพงตรงนี้นะแล้วเราก็ไม่เจอมันอีกเลยว่ะ ไม่รู้มันหายไปไหนละ สวยงามอยู่ โอเคสวยงามอยู่ทุกคนถ้าเกิดมันไม่มีไอ้เหี้ยนี่นะ โอ้โห แย่ละออกจากเรือไง ไปไปไป หนีก่อนหนีก่อนหนีก่อน โอ้โห เฮ้ย ไม่มีหมู่บ้านตรงนี้ว่ะทุกคน เฮ้ยแล้วก็มีเหล็กสี่ก้อนโอ้โหอ๋อมันมีอยู่ตรงข้ามเขาเลย เป็นหมู่บ้านไหมหรือแค่บ้านสักหลังหนึ่งโง่ๆโอเคน่าจะเป็น เฮ้ยเป็นหมู่บ้านเลยว่ะทุกคน โอ้ยมีชาวบ้านอยู่ด้วยอ๋ออยู่ตรง โอ้โหโอ้โหกูดีนะกูเข้ามาทัน ไปเลยไปเลย ผมจะรักษาคุณไว้คุณชาวบ้าน เอ้ย โกเลมทำงานดิโกเลม ไปยังวะ ไปแล้วใช่ไหม ไปแล้วล่ะ โอ้ อุ้ย ชาวบ้านชาวบ้านอุ้ยมีวัวมีอะไรโอ้ อุ้ยหมู่บ้านนี้ใช้ได้เลยทุกคนโอ้ยมีแมวด้วย โอเคเราได้หมู่บ้านเพื่อนบ้าน เออเพื่อนบ้านใกล้เรือนเคียงแล้วนะอุ้ยมีหมูด้วย อ่ะผมน่าจะถ่ายรูปหน่อย อุ้ย อ่ะฟาร์มเยอะๆมีลูกกันเยอะๆเผื่อกูมาลากมึงไปเลี้ยงสักวัน ไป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  เลี้ยงนะลูกเอ้ย โอ้ยตกเจ็บเลย อุ้ยแถวนี้โอเค โอ้ยเสียงแบบนี้ชักไม่ดีละ ทุกคนได้ยินใช่ไหม น่าจะเป็นเสียงของ Siren Head นะ แต่เราวันนี้คืบหน้าค่อนข้างจะมาเจอหมู่บ้านอื่นที่ไม่ไกลจากหมู่บ้านเรา ค่ะโอ้ยมีบ้านอยู่ข้างบนด้วยว่ะ เราอาจจะขึ้นไปสำรวจแต่คงไม่ใช่ตอนนี้แล้วก็มีฟาร์มแถวนี้ค่อนข้างอุดมสมบูรณ์เลยนะเท่าที่ผมดู แต่ไม่มี วิ่งไม่ได้ละ โอเคนี่ไงบ้านหลังแวบๆที่ว่า อันนี้ภาพผมค่อนข้างเทาเลย โอ้มีแอปเปิลอย่างดี emerald โอ้ เราอาจจะกักตัวชาวบ้านไว้ในบ้านนะทุกคนเพื่อความปลอดภัยของทุกคนนะ <laughs> หมายถึงชาวบ้านนะ โอ้ย ทำไมผมรู้สึกมองอะไรเทาๆ ไม่มีบ้านอีกหลังอันนี้ค่อนข้างสวยแต่โดดเดี่ยวจังวะ ทำ <laughs> ไมมึงอยู่โดดเดี่ยวจังวะเพื่อน ถูกเนรเทศเหรอ
I know you heard me. It was all your fault.
ลงตรงไหนว่าทุกคนว่ากะว่าจะโดนน้ำ โอ้กลัวไม่โดน อุ้ยวัว เอาไงดี อยากเลี้ยงแต่ไม่มีเชือกอ่ะกูฆ่ามันหน่อยแล้วกัน เฮ้ยเฮ้ยวัวตาขาววัวจงกรวัวจงกรอ่าวัวจงกร ไม่ ของกูเอ็มมาเล่า โอ้แม่งเอ้ยน่าจะไม่ทันว่ะทุกคนป่ะเสียดายมากเลย เราคงต้องกลับบ้านก่อนนะ คงต้องทิ้งของไว้นั่นโอ้โหมายืนกลางน้ำอ่ะพี่นิหาร เฮ้ยขนลุกเลย โอ้มึงวาร์ปเป็น jumper เลยเฮีย โอเคเราอาจจะหาวิธีทำให้หมู่บ้านนี้กลับมามีคนได้แล้วนะทุกคน แสดงให้เห็นว่าความเจริญนี่ไง โอ้สวยนะเนี่ยมองบ้านกูวีทีก็สวยจริงๆ หนีก่อนมันวาร์ปตามกูไม่หยุดเลยเชี่ยนี่ ถึงกูจะไม่เห็นมันก็คือตอนนี้ ก็ได้ยินเสียงวาร์ปรัวๆเลยปิดประตูโอ้มาแล้วพอดีเลย โอ้ โอ้โอ้ถ้ามางี้ก็ว้า เชี่ย โอ้ยเลือดออก โชคดีนะถึงบ้านทัน ตกใจหมดเลย ไม่คิดว่ามันจะว้าเข้ามาในบ้านเนี่ยทุกคน โอ้โห อยู่นี่ไง ก่อนปิดคลิปเลยนะมึงเนี่ยโผล่มา ถ้าเจออย่างนี้ก็ เอาขอตัดจบรายการแต่เพียงเท่านี้เลยแล้วกัน วันนี้เราก็ค่อนข้างไม่ค่อยมีอะไรมาก แต่ก็เน้นไปที่การสำรวจเป็นหลัก แล้ววันนี้เราอย่างน้อยเราก็ได้กับปืนมาแล้วกระบอกหนึ่งนะทุกคน ถึงจะยังไม่มีกระสุนนะ ถ้างั้นก็ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆ ของช่องแซมมี่ Samcdma ด้วยสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนฮู้เฮียมึงเก๋ามากวะ ไหนขอขึ้นไปดูดิ มึงคิดว่ามึงเจ๋งมากไหมวะ อะไรวะ ผมโดนอะไรวะเนี่ย กูโดนอะไรวะเนี่ย กูเห็นฝนตกเป็นเลือด What the hell is that?
I know you
เอาแล้วไง
heard me.
กูโดนอาถรรพ์ละ
It was
อาถรรพ์ป่าพดงเอ้ย ดงพญาเย็นแล้วไง เฮ้ย โอเค ผมน่าจะโดนสถานะอะไรบางอย่าง แล้วเราก็ควรลงไป